ประเทศไทยยังสามยังสามารถสกัดไม่ให้ทั้งจีนและก็สหรัฐเนี่ยเข้ามาทำเหมืองโดยตรง แต่ว่าถ้ามองถ้ามองในตามตามความสภาพจริงของระบบเศรษฐกิจแบบที่เป็นอยู่เนี่ย ประเทศไทยอย่างมากก็อาจจะมีโอกาสเป็นเขาเรียกว่าเป็น processing hub เป็น processing hub คือเราเราจะมีอุตสาหกรรม ซึ่งสามารถแต่งแต่งแร่หรือแปรรูปหรือหรือทำกระบวนการการผลิต
แปรรูป แต่งแปรรูป คือพูดง่ายๆคือเหมือนคล้ายๆเจียระไนเพชร
processing แต่ว่าเราไม่ต้องรับกรรม
ใช่ไหมให้มันมีมูลค่ามากขึ้น
คือคือบังเอิญผมจะบอกว่าจริงๆแล้วประเทศไทยโชคดีคือสถานะของประเทศเนี่ยทำให้เราสามารถพอที่จะปฏิเสธได้ในที่สุด แล้วเราไม่ได้รับกรรมในแบบที่เราจะมีเหมืองแบบที่พม่ามี แต่เราได้รับผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมบ้าง
เพราะเพราะตอนนี้คนที่กลัวกันเนี่ยเขากลัวเรื่องอะไรล่ะสิ่งแวดล้อมเข้ามาหรือกลัวเรื่องที่ว่าอ้าวคุณเข้ามาแล้วเดี๋ยวอ่ะบางคนไปถึงเรื่องของของความสัมพันธ์กับจีนอะไรต่างๆอีกอ่า
ครับ ถูกต้องถูกต้อง แต่ว่าในที่สุดประเทศไทยจะจะจะค่อยๆ กลายเป็นประเทศซึ่งเป็น hub ในการ process
อืม
กระบวนการการแปรรูป rare earth ในแบบที่เราจะไม่รับเต็มๆในผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อม เพราะว่าเราจะไม่ได้เปิดให้เขาเข้ามาถลุง
ครับ
ทำเหมืองแบบที่พม่าโดน